สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ BMW E เก้าสิบ เราสามารถวางท่อแบบ เอ็ม สาม นะฮะ เรามาดูกันว่าเทคนิคการวางท่อเราเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ปกติจะไม่สามารถวางท่อกลางแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นตัว BMW E เก้าสิบสอง เครื่อง M นะฮะ เราจะมีเทคนิคการตัดแต่งหลุมอะไหล่นะฮะ โดยการถอดออกได้นะครับ แล้วก็มีการเว้าชุด diffuser หลังให้นะฮะ ตัวนี้เราจะมีตัวเจาะนี้ปลายเป็น M Carbon หม้อสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็เป็นพักกลางสูตรของเรานะฮะสำหรับรถยูโรสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่หนามิลห้าดัต ซี เอ็น ซี นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าคลิปเสียงและอัตราเร่งเป็นไงนะฮะทดสอบอัตราเร่งนะครับ บี เอ็ม E เก้าสิบ กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ สูตรลับหญิงทองหล่อเนี่ยเสียงซุปเปอร์คาร์มากๆนะฮะ เสียงหวานเลยนะครับข้างนอก แต่อย่างว่าตามสไตล์ บี เอ็ม นะฮะ ข้างในจะไม่ค่อยดังนะครับ คันนี้เป็น E เก้าสิบ นะครับ ก็อัตราเร่งประมาณนี้นะครับ แล้วเสียงก็เพราะหวานๆประมาณนี้สำหรับเพื่อนท่านใดนะฮะที่ต้องการท่อ E เก้าสิบ มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยกับ EURO ARTS EXHAUST เสียงซุปเปอร์คาร์สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ